ครับ สวัสดีครับ พ้อกับผมครับ ช่างนิ่มครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ อู่ครับ มื้อนี้ รถนี่ครับ รถนี่ครับ รถแรงประจำอู่ครับท่าน ครับ มอไซค์ชนครับคันนี้ รถแรงประจำอู่ มอไซค์ชนเลย เปลี่ยนประตูสองบานครับ ครับ อันนี้เป็นรถผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่บ้าน สมัยก่อนนะครับ ยามาฮ่า FRX 100 ครับ สวยครับคันนี้ สภาพเดิมๆ ครับ งามครับ RX 100